วันนี้นะครับเรามาทำการยกชุดคลัตช์นะครับ TOYOTA FORTUNER 3.0 นะครับเราจะทำการแก้จากคลัตช์ทองแดงก้อนมาเป็นชุดผ้าผสมนะครับชุดนี้รองรับ boost ได้ 35 psi นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะว่าเป็นยังไงบ้างเราเตรียมอุปกรณ์ครบแล้วนะครับปัญหาของคันนี้ที่มานะครับก็คือ 1 เลย รถออกตัวสั่นนะครับ ตอนนี้ชุดคลัตช์ที่เหยียบนะครับนิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับ2นะครับเกียร์เข้าง่ายขึ้นมากๆนะครับเพราะว่าเราหาระยะคลัตช์คืนกลับมาได้นะครับเพราะว่าเวลาเราใส่ทองแดงนะครับตัวไฟวินหรือตัว หวีนะครับเหล็กหล่อนะครับมันจะมีการสึกนะครับทำให้เกียร์เข้ายากนั่นเองนะครับตอนนี้ก็ จบนะ ใครนะครับที่สนใจอยากเอารถมายกกับทาง JRC นะครับก็สาม